ลงสซาเอาได้หลาย ขอทีมงาน คุณลำใยของวัดสังโฆ
ยี่สี่มาครับยี่สี่มา
ดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไป อย่าหยุดอย่าหยุด พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย ลงซาซาภาวนาได้หลายขอทีมงาน สอราชวงศ์จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ก็มีลุ้นนะครับมีลุ้นที่ใจ ไปได้สวย การเดินทางบ่ไหลลื่น การเดินทางบ่ไหลลื่น จังหวะที่สองนี่โนม โยกในลูกโยกในลูก โยกในลูกโยกในลูก สองหนึ่งไป ดันไป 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 เก้า เก้าไป ฮะยึกยึกยักยักเลยครับ อ่ะรุ่นไปได้ก็ยังสิรุ่นไหลอีกเด้อบัด
โจ้ทรายทอง
ไหล ไหล
เอาไหลยาว
ไหล ดอดไหนดอดไหน ดอดไหนดอดไหน ปฏิงาน ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไป ตามไปลูกตามไป นี่นี่เลย ขอทีมงานเพชรน้ำงามจง โชคดีสามสองหนึ่งไป โอ้ ขึ้นแล้วเอาไฟดำขยับซ้ายเลยไฟดำเลย ขยับซ้ายเลยพันกบแล้วนะพี่ ไฟดำขยับไปก่อนเด้อเร็วๆขยับแล้วขยับแล้ว
ทีมงานเพชรน้ำงาม
เออสำหรับกันก็เป็นหน้าที่อะไรอยู่ครับ หลายคนงามจงโชคดีสาม
ทีมงานสอแท็กเตอร์ครับ
สองหนึ่งไป
ทีมงานสอแท็กเตอร์ ไปได้ครับ
ลาวา พอถึงบนจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ทีมงานสอพรพิมล ที่ลี่เลย
โอ้ยใจสิลุกสิขาดออกต้นเต้นต้นเต้น ไหลหรือบ่ไหลออกตัวเดินมาครับ
ทีมงานฟ้าหลังฝน
สองหนึ่งไป มาเลยบ้า ยาวรถยาวรถ เปล่า
ไปได้ สะดุดยอดเหมือนเดิม
ไปซื้อไปซื้อ
ราคา
พ่อกับพ่อบินได้เว้ยเบิ่งกันไป
ต้องชิงตีเข้าคอให้เร็วนะครับ
อ่าเขาจีฟ้าอยู่หรอก เงียนลงหรอบ่ อ๋อเขา
องศานี้ล้วนเบาเท่านั้นนะครับ